เคยไหมคะที่นอนไม่หลับเพราะว่าความคิดเนี่ยมันวนอยู่ในหัวจนต้องหยิบมือถือขึ้นมา ทั้งที่รู้ว่าพอหยิบขึ้นมาแล้วเนี่ยจะทำให้หลับยากกว่าเดิมค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีสิ่งเล็กๆก่อนนอนนะคะ ที่ช่วยให้เราเนี่ยสงบลงก็คงจะเป็นตัวช่วยที่ดีมากเลยใช่ไหมคะ มาฟังเรื่องราวของตัวช่วยนี้กันค่ะ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที ยกระดับงานและชีวิตของคุณสู่เวอร์ชันที่ดีที่สุด Level up your work life คอร์สออนไลน์เรียนสด สอง วันจบนะครับสำหรับทุกคนที่อยากทำงานแบบโปรและมีชีวิตที่ flow พบกับผมรวิศ หาญอุตสาหะและอาจารย์เกตุวดีมารุมุระ เปิดรับสมัครแล้ววันนี้นะครับ ที่เว็บไซต์ Mission Academy พิเศษซื้อครบ สอง วันรับส่วนลด Mission to the Moon Energy Planner สองพันยี่สิบหก ไปเลย
นักเขียนที่ชื่อว่า แคทเธอรีน ชานนะคะ บทความนี้เนี่ยชื่อว่า I drank chamomile tea before bed for a week ค่ะ เธอก็เล่าว่าเธอเนี่ยลองดื่มชาคาโมไมล์ก่อนนอนติดต่อกัน เจ็ด คืนค่ะ เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยเธอมีปัญหานอนไม่หลับเหมือนกับคนส่วนใหญ่ในยุคนี้แหละ เธอบอกว่าตั้งแต่เธอมีลูกนะคะ เธอก็ต้องตื่นมากลางดึกบ่อย บางทีก็คิดเรื่องงาน เรื่องบ้าน จนหัวเนี่ยหมุนไปหมดเลย พอได้ยินว่าชาคาโมไมล์ค่ะ เป็นตัวช่วยที่ให้หลับง่ายขึ้นเนี่ย ก็เลยอยากจะพิสูจน์ด้วยตัวเองเธอก็ลองดื่มชาคาโมไมล์ก่อนนอนทุกคืนเลยนะคะ ตลอดหนึ่งสัปดาห์ เพื่อจะดูว่ามันช่วยเธอเนี่ยหลับดีขึ้นจริงไหม เธอก็เล่าค่ะว่าก่อนหน้านี้เป็นคนที่นอนยากมาก บางคืนนะคะไม่หลับเลย แล้วก็บางคืนเนี่ยก็ตื่นกลางดึก แล้วก็นอนไม่หลับอีก แต่พอเธอเริ่มตั้งใจดื่มชานะคะ ติดต่อกันเนี่ยทุกอย่างก็ค่อยๆเปลี่ยนไปค่ะ คืนแรกนะคะ เธอรู้สึกว่าโอเค ชามันก็อุ่นดีแหละ เธอก็ถือถ้วยชาในมือ แล้วก็รู้สึกว่ากลิ่นหอมจางๆ มันช่วยให้ใจสงบลง แล้วเธอก็หลับไปโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ คืนที่สองนะคะ ก็ตื่นมาสดชื่นกว่าปกติ ทั้งที่ไม่ได้หลับนานขึ้นมากเท่าไหร่ เธอก็เริ่มสังเกตว่ามันไม่ใช่แค่ชาแหละที่ช่วย แต่มันคือช่วงเวลาที่ได้ชะลอความเร็วของชีวิต ก่อนที่เธอจะเข้านอนนั่นเองค่ะ พอคืนที่สามนะคะ บ้านของเธอเนี่ยมันเกิดวุ่นวาย เธอก็หงุดหงิดค่ะ จนลืมที่จะดื่มชา คืนนั้นเนี่ยก็นอนไม่ดีเลย ตื่นบ่อย แล้วก็หลับไม่ลึกค่ะจนเธอก็ได้บทเรียนว่าสิ่งสำคัญค่ะ ไม่ใช่แค่การดื่มชา แต่มันคือการสร้างบรรยากาศแล้วก็ความสงบก่อนนอน คืนที่สี่ถึงคืนที่ห้านะคะ เธอก็ยังดื่มชาก่อนนอนค่ะ นอนหลับก็พอใช้ได้ รู้สึกเฉยๆ ไม่ได้เพลีย ไม่ได้กระปรี้กระเป๋า แต่ก็รู้สึกว่าได้ผ่อนคลายตอนที่เธอดื่มชาค่ะ คืนที่หกนะคะ เธอนอนยาวเกือบเก้าชั่วโมงเลย ซึ่งเธอบอกว่ามันถือว่าแรมากๆสำหรับเธอ แต่ว่าคืนที่เจ็ดค่ะเป็นคืนสุดท้ายแล้วที่เธอเริ่มทดลองอันนี้เนี่ยเธอก็กลับนอนไม่ได้ดีนะคะตื่นมากลางดึกเพราะว่าอากาศร้อนจนต้องลุกเปิดหน้าต่างแล้วก็นอนไม่หลับต่อค่ะความคิดมันก็วนไปวนมาเราก็จะเห็นว่าทั้งเจ็ดวันนี้มันไม่ได้หลับดีขึ้นขนาดนั้นมันจะมีวันที่นอนไม่หลับแต่สรุปแล้วนะคะทั้งเจ็ดวันเนี่ยก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีแต่ว่าโดยรวมค่ะเธอเนี่ยหลับได้ง่ายขึ้นแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายกว่าเดิมสิ่งที่น่าสนใจก็คือคืนที่เธอดื่มชาอย่างมีสติค่ะตั้งใจอยู่กับถ้วยชาเงียบๆไม่เปิดจอไม่เร่งรีบคือคืนที่เธอเนี่ยนอนดีที่สุดซึ่งหลักการที่นักโภชนาการอธิบายไว้นะคะระบุว่าในเจ้าดอกคาโมมายล์เนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะที่ชื่อว่าอพิเจนินซึ่งสารเนี่ยมันจะช่วยให้สมองของเราค่ะลดความกังวลแล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยเข้าสู่โหมดผ่อนคลายมีงานวิจัยในผู้สูงอายุนะคะที่ให้รับประทานคาโมมายล์แบบแคปซูลเนี่ยสี่ร้อยมิลลิกรัมวันละสองครั้งติดต่อกันสี่สัปดาห์ก็พบว่าคุณภาพการนอนเนี่ยดีขึ้นจริงแล้วก็อีกหลายงานค่ะก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าแม้ว่าผลนะคะมันจะไม่ได้แรงเท่ายานอนหลับแต่ก็ช่วยให้ร่างกายเนี่ยสงบลงโดยที่ไม่มีผลข้างเคียงค่ะข้อสังเกตของแคทเธอรีนนะคะเธอพบว่าสิ่งที่ช่วยให้หลับดีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สารในชาเพียงอย่างเดียวแต่มันอยู่ที่พิธีกรรมก่อนนอนหรือว่า the ritual of winding down ค่ะซึ่งเวลาที่เธอเนี่ยได้ต้มน้ำค่อยๆรอชาแช่กลิ่นหอมที่มันลอยขึ้นมานะคะมันคือช่วงเวลาที่เธอเนี่ยได้อยู่กับตัวเองแบบไม่ต้องทำอะไรเหมือนเรามีช่วงเวลาโฟกัสที่ได้ผ่อนคลายแล้วก็การทำแบบเดิมนะคะทุกคืนทุกคืนเนี่ยมันก็กลายเป็นเหมือนสัญญาณให้สมองเนี่ยรู้ว่าเอ้ยถึงเวลาพักผ่อนแล้วนะชาคาโมมายล์ค่ะมันอาจจะไม่ใช่คำตอบทั้งหมดของปัญหาการนอนแต่ว่าพิธีกรรมการดื่มมันนะคะเป็นจุดเริ่มต้นเลยของการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ระหว่างตัวเราเองกับการนอนซึ่งเธอค่ะก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยมองชาสิ่งเนี้ยเป็นหนึ่งชิ้นส่วนของกิจวัตรก่อนนอนจับคู่กับสิ่งอื่นที่อาจจะทำให้ใจเราสงบลงอย่างเช่นการอ่านหนังสือการเขียนไดอารี่หรือว่าจะเป็นการฟังเพลงช้าๆก็ได้ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าต่อให้เราเนี่ยดื่มชายังไงแต่ว่าถ้าใจเรายังพะวงยังคิดว่าเออคืนนี้จะนอนได้ไหมพรุ่งนี้ลืมอะไรหรือเปล่าไอ้ความกังวลเนี้ยแหละค่ะมันจะสามารถกลบผลของชาได้ทันทีเลยนะคะบางครั้งเนี่ยการนอนหลับดีก็ไม่ได้เริ่มจากแบบผ้าห่มหมอนนุ่มๆหรือว่าเป็นอะไรที่แบบยากแต่ว่ามันคือความตั้งใจที่จะพักผ่อนจริงๆค่ะก่อนที่เราจะหลับตาในคืนนี้นะคะอยากให้แบบวางโทรศัพท์ไกลๆเลยแล้วก็ให้โอกาสตัวเองสักสิบนาทีค่ะวางทุกอย่างลงแล้วก็ชงชาถ้วยเล็กๆหายใจเข้าลึกๆแล้วก็บอกว่าถึงเวลาพักแล้วนะหวังว่าทุกคนนะคะจะได้ไอเดียสำหรับพิธีกรรมก่อนนอนกันหรือว่าถ้าใครมีกิจวัตรก่อนนอนแบบไหนอยู่นะคะก็แชร์เข้ามาได้ค่ะมาบอกเล่ากันได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟัง five minutes podcast แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที